สวัสดีนะคะ ตีสอง 2 นาทีนะคะ มีหนุ่ม หิวนะคะ ใช้พลังงานเยอะ คนเดียวสี่อย่างนะคะไลน์แมนมาส่ง กะเพราไก่กะเพราหมูกรอบ เกี๊ยวนะคะข้าวมันไก่ เนี่ยค่ะคนวิ่งออกกำลังกาย
ร้อนครับ เอาผ่านแคลอรี่ไปเยอะ
ใช้พลังเยอะ ตี 2นะคะ
ทีนี้ก็จะนอนแล้วครับ อืม เพื่อน
คนเดียวนะคะ พี่ชมพู่ยังไม่กล้ากินเลยอะ มาทานด้วยกันนะคะ โอเค บ๊ายบาย